สวัสดีครับผมหมอดูศาสตร์ธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสนะครับวันนี้เราจะมาทำนายดวงนะครับ ท่านใดจะมีโชคมีลาภนะครับวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับ จะมีโชคมีลาภหรือจะมีอุปสรรคต่างๆหรือเปล่านะครับในวันเกิดของท่านนะครับในช่วงนี้นะครับ ยาวๆไปเลยนะครับว่าท่านจะมีโชคมีลาภหรือเปล่าหรือว่าท่านจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ ไม่คาดฝันนะครับหรือ เอ่อมี ดวงมี อุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยนะครับผม เราทำการเชิญครูบาอาจารย์ก่อนนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกและบรมครูไพ่ยิปซีทุกใบนะครับ นะมามีมามหาราภาอิติพุทธัสสะสวรรณังวาชนะตังวามณีวาพีตังวาทนังวาอัตถังวาปะทังวาเอหิเอหิอคจยะอิติมิมานะมามิหังนะโมพุทธายะ มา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 ขอเชิญครูบาอาจารย์นะครับบรมครูไพ่ทุกใบนะครับมาร่วมเปิดดวงเปิดโชคเปิด คำทำนายนะครับท่านที่มี อุปสรรคหรือมีปัญหาต่างๆนะครับในช่วงนี้นะครับวันจันทร์วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับผม นะครับเราจะทำการ เลือกไพ่ให้ท่านนะครับ ผู้ที่เกิดวัน อาทิตย์ก่อนเลยนะครับ เราทำการเลือกไพ่เลยนะครับผม นะครับ วันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับเราจะจับให้นะครับสามใบนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สองนะครับผม และใบที่สามนะครับวันอาทิตย์นะครับ หรือท่านจะจับ ไปพร้อมกับเราก็ได้นะครับผม ต่อไปเลยครับวันจันทร์นะครับท่านเลือกใบไหนครับใบนี้ใช่ไหมครับ นะครับ วันจันทร์นะครับใบนี้ใช่ไหมครับ ใบไหนครับ ใบนี้นะครับโอเคนะครับผมวันจันทร์นะครับ ต่อเลยนะครับ วันอังคารนะครับผมอังคารเอาใบไหนดี อังคารเอาใบนี้เนาะ วันอังคารนะครับผม วันอังคารนะครับ ใบไหนต่อครับ ใบนี้ใช่ป่ะครับวันอังคารเนาะ ได้นะครับวันอังคารนะครับ ต่อด้วยวัน พุธนะครับพุธพุธ พุธเอาใบไหนดีครับ ใบนี้ใช่ไหมครับอ่าใบพุธเนาะ ต่อด้วยวัน ใบนี้ใช่ป่ะครับ ใบนี้ใช่ไหมครับ ต่อเลยนะครับวัน พฤหัสนะครับผม พฤหัสไปไหนดีครับ มีคนเลือกใบนี้นะครับผม แล้วก็ใบนี้เนาะ ใบนี้ใช่ปะครับ พฤหัสนะครับผม วันศุกร์เลยครับ วันศุกร์มีคนอยากไล่ใบนี้ นะครับผม แล้วก็ใบนี้นะครับ ใบไหนต่อครับ ใบนี้ใช่ไหมครับ วันศุกร์นะครับ อ่ะ ต่อด้วยวันเสาร์นะครับผม เสาร์ใบไหนใบนี้ไหมครับ ใบนี้เนาะ ใบนี้ใช่ปะครับโอเคนะครับ ครบแล้วนะครับทั้งเจ็ดวันนะครับผม เจ็ดวันนะครับเจ็ดกองนะครับ นะครับครบแล้วนะครับเจ็ดวันนะครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับครบแล้วนะครับเราจะทำนาย วันเสาร์ก็เลยนะครับผมนะครับวันเสาร์ นะครับ ไอ้วัน เราจะทำนายวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับวันอาทิตย์มีอะไรบ้างจะมีโชคไหม วันอาทิตย์มีการทำงานนะครับมีออเดอร์นะครับมีงานเยอะนะครับ ช่วงนี้นะครับอ่า วันอาทิตย์เกิดความทุกข์ความเครียดความกดดันนะครับถูกว่าถูกด่านะครับถูกติดชินนินทานะครับถูกตำหนิ นะครับผมนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์จะมีโชคลาภนิดๆหน่อยๆครับ ช่วงนี้คุณอาจจะ มีงานเยอะนะครับงานอาจจะเยอะเกินแล้วจนทำให้คุณทำเกิดความผิดพลาดเกิด ทำให้คุณถูกบ่นถูกว่าถูกตำหนิ ติเตียนได้นะครับในช่วงนี้นะครับช่วงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้คุณจะมีความทุกข์ความเครียดค่อนข้างมากเลยนะครับและเดี๋ยวคุณจะ มีโชคลาภภายหลังนะครับวันที่สิบหกนี้เรา อาจจะได้โชคลาภนิดๆหน่อยๆนะครับไม่มากไม่หมายนะครับได้นิดๆระวังเรื่องการการเงินนะครับ <coughs> ช่วงนี้ระวังเรื่องการเงินกับความรักนะครับคนรอบข้าง อาจจะไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่คุณทำคนที่เป็นอยู่นะครับอาจจะทำให้ถูกใจใครบางคนนะครับผมหลายๆคนหรืออาจจะหลายๆคนหรือบางคนนะครับ ช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับต้องระมัดระวังนะครับสุขภาพอาจจะเกิดความทุกข์ความเครียดความกดดันโรคกระเพาะนะครับ กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับนะครับผม ไมเกรนนะครับ ช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ <coughs> นะครับผมวันอาทิตย์นะครับ มีโชคนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับ คุณจะได้โชคลาภจาก นะครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณไปขอพรมานะครับ ไหว้พระขอพรมานะครับระวังด้วยนะครับช่วงนี้สุขภาพนะครับ ความทุกข์ความเครียดนะครับความกดดันนะครับผมต่อด้วยวัน อาวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์โอ้โหวันจันทร์หยิบมาได้เงินเลยแสดงว่าช่วงนี้ก่อนหน้านี้คุณได้เงินได้ทองมาก่อนนะครับ แล้วต่อไปเป็นยังไงครับ <coughs> ดีไหมอ่า ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ปาด ทิโท ใบสุดท้ายนี่คือแย่หน่อยนะครับผมอ่าช่วงนี้ถึงคุณก่อนหน้านี้นะครับคุณอาจจะได้เงินได้ทองได้โบนัส ได้เงินนะครับ <coughs> จาก ผู้ใหญ่นะครับ หรืออาจจะลูกนะครับให้เงินให้ทองมานะครับ ทุกอย่างประสบความสำเร็จหรือคุณการลงทุนนะครับการลงทุนคุณค่อนข้างจะดีนะครับเหมือนจะแฮปปี้นะครับแต่มาใบสุดท้ายนะครับใบสุดท้ายนี่คือถูก แทงด้วยดาบนะครับเต็มไปหมดเลยนะเต็มไปหมดเลยดาบนะครับ คุณถูกนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีคุณถูก กระทำโดยที่คุณทำดีมาทั้งหมดแต่คุณก็โดนหักหลังนะครับถูกโกงถูกหักหลัง ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังด้วยนะครับถ้ายังไม่เกิดขึ้นคุณก็ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะถูก หักหลังติฉินนินทาว่าร้ายนะครับถ้าคุณให้ยืมเงินหรือไม่ให้ยืมเงินนะครับผล สรุปแล้วยังไงคุณก็เป็นคนผิดอยู่ดีนะครับผม <coughs> เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้ระวังปวดเอวปวดหลังปวดคอนะครับ หรือเกิดล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บป่วยได้นะครับผม จากการทำงานหนักกับการทำงานพักผ่อนน้อย จากการเดินทางนะครับ ก็เป็นไปได้หมดนะครับเนี่ยครับการเดินทางเห็นไหมครับ การลงทุนการเดินทางการ ไปมาสู่ระวังเรื่องอุบัติเหตุ ของมีคมนะครับตกใส่หรือ หล่นนะครับหล่นใส่หรืออะไรเงี้ยคุณต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมโชคลาภของคุณ ถือว่ามีไปแล้วนะครับ ช่วงนี้แค่คุณระมัดระวังตัวนะครับในสิ่งที่จะตามมานะครับผม นะครับ นะครับผมระมัดระวังนะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับเงินทองโชคลาภ เสี่ยงได้เสี่ยงนี้นิดได้หน่อยนะครับตามดวงตามวาสนานะครับผมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็มีโชคบางคนก็ไม่มีโชคนะครับ เราก็ว่าตามไพ่นะครับแต่ช่วงนี้อะไรที่มันระมัดระวังได้ก็ระมัดระวังนะครับต่อไปคนที่เกิดวัน อังคารนะครับวันอังคารนี่ ถ้าคุณทำบุญบ่อยๆนะครับคุณจะมีโชคลาภมีคนช่วยเหลือนะครับ หยิบยื่นความรักความเมตตาให้ท่านนะครับ อ่าช่วงนี้ก็คือทุกอย่างก็ happy นะครับอะไรที่ ผ่านมาเหมือนเหมือนเหมือนไม่ดีนะครับก็จะดีนะครับอะไรที่มันดีแล้วก็จะดียิ่งขึ้นไปนะครับผม ต่อไปเลยนะครับใบสุดท้ายโอ้โห นะครับใบสุดท้ายวันอังคารนะครับ ระวังการพักผ่อนน้อยนะครับหน้ามือตามัวเครียดความทุกข์ความเครียดสิ่งต่างๆนะครับจะเกิดขึ้นตามมาภายหลังนะครับถ้าคุณมีงานเยอะทำงานหนักเกินไปนะครับหน้ามืดปวดหัวได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะป่วยได้นะครับผมไมเกรนนอนไม่หลับเครียดนะครับผมแต่ทุกอย่างเนี่ยคือดีแล้วนะครับก็ดีดีมาทุกอย่างก็คือตัวนี้ก็คือมันเกิดปัญหาแบบนี้ ขึ้นมานะครับเจ็บป่วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณระมัดระวังด้วยนะครับผมคนรอบข้าง ทุกอย่าง happy นะครับแต่ก็จะมีผล เขาเรียก ถ้าเดือนนี้ happy หมดทุกอย่างนะครับเดือนหน้าจะเกิดเหตุการณ์แบบความทุกข์ความเครียดมีให้ทุกข์ให้เครียดนะครับ หรืออาจจะนอนพักผ่อนน้อยนอนไม่หลับนะครับ ถ้าเป็นเด็กๆนะครับก็อย่าเล่นเกมอย่าเล่นจนดึกนะครับ พักผ่อนบ้างนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะป่วยได้นะครับผมเนาะ วันอังคารยังไม่มีโชคมีลาภนะครับแต่ก็ บางคนนะครับบางคนก็จะมีบางคนก็ไม่มีนะครับผมเสี่ยงได้นะครับน้อยๆนะครับตามดวงตามวาสนานะ ต่อเลยนะครับผมคนที่เกิดวัน พุธนะครับวันพุธนี่ อ่าวันพุธนี่มีผู้ใหญ่เมตตาปราณีช่วยเหลือนะครับให้การช่วยเหลือเนาะ อ่าจะมีการเดินทางนะครับคนที่เกิดวันพุธนะครับอาจจะมีการเดินทางไกลไปเที่ยวไป ท่องเที่ยวในที่ต่างๆหรือจะต้องเดินทางกลับบ้านนะครับด้วยเหตุจำเป็นเหตุอันสมควรนะครับผม อ่าส่วนใบสุดท้ายนะครับประสบความสำเร็จนะครับเป็นดาบนะครับสมมงกุฎนะ ก็คือว่า ช่วงนี้ ถ้าพูดถึงโชคลาภนะครับยังไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องงานหรือสมัครงานไว้หรือทำงานนะครับหรือรอออเดอร์หรือทำงานอะไรที่ยัง ยังแบบ ขาดขาดเกินเกินนะครับแต่ช่วงเนี่ยครับเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับแต่ภายในเดือนหน้านะครับ ช่วงเดือนหน้าจะดีขึ้นเลยนะครับอะไรที่มันผิดพลาดนะครับมันจะสมหวังขึ้นนะครับอะไรที่มันไม่ดีก็ เดือนหน้าก็จะดีขึ้นนะครับผมเนาะอาจจะมีโชคมีลาภเล็กๆน้อยๆนะครับตามกำลังตามบุญวาสนาของท่านนะ นะครับผม นะครับความรักก็คือช่วงนี้อาจจะมีปัญหากันได้ทะเลาะกันได้นะครับก็ เป็นไปได้ก็ปณีประนอมนะครับคุยกัน นะครับ เหตุและผลทุกอย่างคือเกิดขึ้นด้วยเหตุและผลนะครับจะได้ไม่มีปัญหา นะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ให้ถอยคนละก้าวนะครับหนึ่งก้าวแล้วก็มาคิดดูนะครับว่าควรจะ เอ่อจะไปไงต่อจะเดินหน้าต่อหรือจะถอยหลังนะครับนะครับคนที่เกิดวันพุธนะ ครับคุยกันได้ทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จนะครับ ต่อเลยบนพระรหัสนะครับผม พระรหัสจะมีโชคมีลาภไหมอ่าพระรหัสได้ฉลองชัยนะครับ มีความสุขกับการกระทำการงานนะครับ หน้าที่การงานดีขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ก็ สมหวังนะครับ เรื่องงานเรื่องการอะไรอะไร โอ้แต่ใบสุดท้ายนี่คือ เหมือนว่าเดือนนี้ เดือนนี้คุณจะดีทุกอย่างเลยนะครับ แต่เดือนหน้าคุณก็จะถูกปิดหูปิดตานะครับ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบคุณ อาจจะด้วยความว่า เดือนนี้คุณอาจจะไปทำอะไรที่มันเกินหน้าเกินตานะครับ เกินความจำเป็นนะ อาจจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนก็จริงนะครับ แต่มีบุคคลสองบุคคลนะครับ ที่เขาจ้องจะทำร้ายคุณอยู่นินทา นินทาคุณอยู่ว่าคุณอยู่คนที่จ้องจะจับผิดคุณอยู่ เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับ หน้าที่การงานนะครับ ควรทำตามหน้าที่การงาน การงานก็คือทำให้ดีที่สุดก็พอนะครับ ส่วนอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ช่างมันนะครับ ก็อย่าไปนอกเหนือจากการงานนะครับ จากหน้าที่ของเรานะครับ ไม่งั้นจะมีปัญหาได้นะครับ เนี่ยครับ ถูกปิดหูปิดตานะครับ อาจจะปวดไหล่ปวดบ่าสายตาระบบฝ้าฟางนะครับ ปวดหัวนะครับ <coughs> เวียนศีรษะ เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับ โชคลาภยังไม่มีนะครับ แต่ในช่วงนี้คุณอาจจะประสบความสำเร็จด้านอื่นๆนะครับ ด้านการงานการเงินนะครับ เอาที นะครับ แต่เรื่องโชคลาภนี่ยังไม่มีนะครับ ผมนะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ผม ทุกอย่างดีขึ้นนะครับ แต่ก็ จะดี จะดีในเดือนนี้ครับ เดือนหน้าไม่ค่อยดีนะครับ ผม ต่อด้วยคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ผม วันศุกร์จะมีโชคมีลาภไหมโอเงินเป็นกองนะครับ ยังไงครับเนี่ย <coughs> คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ เงินทอง ช่วงนี้จะมีเงินทองมีทองนะครับ แต่มีความทุกข์ความเครียดนะครับ การขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับ ในคุณนะครับ อ่า แต่ใบสุดท้ายนี่คุณได้เงินได้ทองนะครับก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะครับ ผมถึงคุณจะขัดแย้ง ในหน้าที่การงานจะมีคนชอบคุณไม่ชอบคุณนะครับ แต่คุณก็ยังมีเงินมีทองให้ได้จับได้ยื่นนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ จะมีเงินมีทองนะครับ มีโชคมีลาภนะ การลงทุนอะไรช่วงนี้คุณก็ <coughs> นะครับ คิดเรื่องเงินเรื่องอะไร อาจจะมีปัญหาให้ใช้จ่าย นะครับ ตามมานะครับ ผมหมายถึงจะถึงจะมีโชคมีลาภแต่ก็มีเงินเรื่องใช้จ่ายให้คุณตามมานะครับ เพราะเพราะฉะนั้นโปรดระมัดระวังเรื่องการเงินการการเงินนะครับ การเงินการงานด้วยนะครับ ผมนะ การลงทุนต่างๆนะครับ ผมคนรอบข้างอาจจะไม่รักคุณอาจจะเถียงคุณอาจจะไม่ตกลงกันไม่ได้นะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับ แต่เดือนหน้า คุณค่อนข้างจะแฮปปี้เรื่องการเงินนะครับ ผมจะดีขึ้นนะครับในเรื่องการเงินนะครับ ผม โอเคนะครับ ทำงานการงานก็จะดีขึ้นนะครับ การเงินก็จะดีครับ จะมีโชคมีลาภนะ วันนี้เกิดวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เป็นยังไงครับ วันเสาร์นี่ การติดต่อค้าขายนะครับ จะลงทุนอะไรก็ประสบความสำเร็จ แต่อันนี้คืออ่าประสบความสำเร็จแน่นอนครับ นะครับเดือนนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ยังไงก็ได้ ได้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยจุนเจือนะครับ ผมสำเร็จแน่นอนอ่าแต่คุณต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยด้วยนะครับ การงานการเงินนะครับ หน้าที่การงานเงินช่วงนี้พายุเข้านะครับ พายุเข้าเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะครับ น้ำท่วม น้ำท่วมอุบัติเหตุไฟไหม้นะครับ มีสารพัดเลยในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับ ทุก ทุกวันเลยนะครับ หมายถึงวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับ คุณก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นตามดวงตามบุญวาสนานะครับไพ่คือเป็นแค่แนวทางในการทำนายในการให้คุณไประมัดระวังตัวนะครับ จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับ ถ้าคุณระมัดระวังตัวแล้วทำที่ดีที่สุดแล้ว แต่ดวงมันจะเกิดนะครับ มันก็เกิด ถ้าดวงมันไม่เกิดก็คือไม่เกิดนะครับ เราว่าตามกันหน้าไพ่นะครับผม <coughs> แต่ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ระวัง เจ็บคอเป็นหวัดนะครับ ระวังโควิดนะครับ ปอดนะครับ ปอดไม่ดี อาจจะเจ็บป่วยได้นะครับนะแล้วช่วงนี้คุณจะมีปัญหานะครับ ภายในเดือนหน้าคุณจะมีปัญหานะครับ อาอาจจะมีคนมาให้ช่วยหยิบยืม ขอการขอความช่วยเหลือ ขอการช่วยเหลือจากคุณนะครับ อาจจะทำให้ทุนคุณทุกข์คุณเครียดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ไปหมั่นหมั่นทำบุญ ทำบุญทำทานทำบุญลงศพบ้างนะครับ ผมจะได้ ไม่ เจ็บป่วยจะได้ลดลงนะครับ อุบัติเหตุจะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับ คุณต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ผมอุบัติเหตุนะครับ ทางน้ำนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับน้ำนะครับ น้ำท่วมน้ำ เกิดน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากนะครับ ช่วงนี้มันเป็นพายุเข้านะครับ ผม เนาะก็ระมัดระวังนะครับสามเดือนนะครับ ผมบอกไปก่อนนะครับ ช่วงนี้จะมีทะเลเพลิงกับทะเลบกนะครับ เกิดขึ้นนะครับ ภายในสามเดือนนี้นะครับ จะทยอยเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั่วทุก ทั่วทุกประเทศนะครับ จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อย่าประมาทในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ไม่งั้นคุณจะหมดเนื้อหมดตัวได้นะครับ ผมนะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ เน้นนะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นี้ค่อนข้างจะมีทุกข์กว่า วันอื่นนะครับ แล้วแต่อ่าแล้วแต่ บางคนนะครับ หมายถึงคนที่เขาอ่าสถานะ ฐานะที่ไม่ค่อยดีนะครับ จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นเยอะกว่าคนสถานะดีนะครับ คนสถานะดีอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ก็ไม่เยอะนะครับ แต่ถามว่าเจ็บป่วยไหมอาจจะมีการเจ็บป่วยเจ็บคอเป็นหวัดเป็นไข้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ถ้าท่านอยู่ในที่ พื้นที่ราบต่ำนะครับ คุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องน้ำท่วมนะครับ น้ำป่าไหลหลากนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังครับฟืนไฟ น้ำนะครับ ระวังด้วยนะครับ ผมอุบัติเหตุเนาะวันที่เกิดวันเสาร์นะครับ <coughs> ครบแล้วนะครับ ทุกราศีนะครับ ต่อไปเราจะทำการ จับไพ่ให้นะครับ ขอโชคขอลาภจากองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เริ่มจากวันอาทิตย์เลยนะครับ วันอาทิตย์ได้เลข พระเทพ พระรหัสนะครับ ดาวพฤหัสก็คือฤาษีนะครับ ปู่ฤาษีนะครับ ขอพรจากปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษี ฤาษีร้อยแปดนะครับ ขอท่านได้นะครับ ขอพรจากท่านนะครับ หรือไหว้พระนะครับ จุดธูปขอพรกราบท่านนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มี <coughs> ความที่อะไรที่มัน เพศภัยอะไรก็ขอให้ท่านมาช่วยเหลือนะครับ ในการถ้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับวันต่อไปเลยครับวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์ วันจันทร์ได้พระพิรุณนะครับ พระพิรุณ <coughs> พระพิรุณก็หมายถึง ผู้ให้น้ำนะครับ <coughs> น้ำก็มี พระพิรุณก็คือเกี่ยวกับ พระวิษณุพระวิษณุกรรม หรือปู่ปู่นาคราชนะครับ นะครับ อะไรที่เกี่ยวกับน้ำนะครับ ท่านไปขอพรขอโชคขอลาภได้นะครับ ผมตามกำลังตามบุญวาสนานะครับ อย่าลืมทำบุญกันด้วยนะ อย่าลืมสวดมนต์กันด้วยนะครับผม ต่อเลยนะครับ คนที่เกิดวันอังคารนะครับ ผมวันอังคารขอ เบญจกิริยาแม่ผู้หญิงนะครับกัลยานะครับ ขอพระแม่ธรณีพระแม่คงคานะครับ ผมหรือแม่โพธิ์ศพนะครับ แม่ตะเคียนนางไม้นะครับ ขอได้นะครับ ขอพรจากท่านนะครับ ถ้าท่านบ้านบ้านใครมีเนาะกราบไหว้ท่านบูชาท่านนะครับ ทำเป็นกิจวัตรสวดมนต์นะครับบุญแบ่งบุญแบ่งกุศลให้ท่านด้วยนะครับ ผมเมื่อท่านได้โชคได้ลาภล้ำนะครับ ท่านจะได้ช่วยเหลือนะครับ กำลังบุญวาสนาบารมีก็มาจากเรานี่แหละครับ ที่เราทำให้ท่านนะครับ แล้วท่านถึงจะส่งผลให้เรานะครับ ผมต่อไปเป็นพระอินทร์นะครับ พระอินทร์หรือพระอินทร์สวงนะครับ ผมพระอินทร์สวงนะครับ ก็คือไปขอพรจากพระอินทร์นะครับ หรือพระแก้วมรกตก็ได้นะครับ ผมนะขอพร เรื่องสุขภาพนะครับ ความเป็นอยู่นะครับ ถ้าท่านไม่มีโชคมีลาภก็ขอพรเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เรื่องอุบัติเหตุ ต่างๆนะครับ ขอพรจากท่านนะครับ ผม นะครับ พระอินทร์นะครับหรือพระอินทร์สวนนะครับ นะ ก็ พระเอ่อแบบนี้ก็คือแบบศึกนะครับ ก็เกี่ยวกับ พญาครุฑก็ได้นะครับ หรือ พระเจ้าตากสินนะครับ ตากสินมหาราชหรือ องค์พ่อ พระนเรศวรนะครับ ผมเนาะอ่ะต่อไปเลยขอพรกับแม่นางฝักนะครับ แม่นางฝักนะครับ บางวัดก็มีบางวัดก็ไม่มีนะครับ ก็ขอพรจากท่านนะครับ แม่นางฝักจากหรือที่บ้านก็ได้ที่บ้านท่านมีก็ขอพรจากท่านนะครับกราบไหว้ท่านทำบุญให้ท่านนะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนะครับ เขียนชื่อนามสกุล ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าเรารู้จักนะครับ เขียนชื่อนามสกุลท่านไว้บ้างนะครับ ไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลให้ท่าน ท่านจะได้มีพลังบารมีนะครับ ช่วยเหลือท่านนะครับ ผม วัน วันพฤหัสนะครับ นะครับ ขอพรจากแม่นางฝักเนาะ เออองค์ผู้หญิงองค์เทพผู้หญิงก็ได้นะครับ ผม ตามที่ท่านไปนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ก็ แม่เอ่อแม่นาคีนะครับ แม่นาคีนะครับ หรือว่า ยักษ์ มีหลาย ๆ องค์นะครับ ที่เป็นผู้หญิงนะครับที่ไปขอพรจากท่านนะครับท้าววิรุณท้าววิรุณหกนะครับ ก็คือปู่ นาคราชนะครับ เป็นปู่นาคราชที่มีปาง ปางเป็นยักษ์ แล้วก็เป็นพญานาคราชด้วยนะครับ ก็คือปู่วิรุณวิโรหกนะครับ ก็ขอพรนะครับ องค์นี้ถือว่า เข้มแข็งด้วยพลังบารมีนะครับ ผมถ้าทำดีได้ดีนะครับ ตามสัจจะวาจานะครับ ผมใครมีก็กราบไหว้บูชาท่านนะท่านจะช่วยเหลืออย่างดีนะครับ แต่ก็สัจจะก็คือสัจจะนะครับ บนบานศาลกล่าวว่าอะไรไว้ ควรจะไปแก้นะครับ ตามที่เราสัจจะจะที่ให้กับท่านไว้นะครับ ท่านเป็นคนที่มีพลังบารมีมากนะครับ เพราะท่านดูแลรักษาทิศ อยู่ทิศหนึ่งนะครับ ทิศตะวันตกหรือทิศตะวันออกผมไม่แน่ใจนะ ก็คือขอพรจากท่านนะครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับผม นะ ต่อเลยนะครับ คนที่เกิดวันเสาร์นะครับ พระแม่คงคานะครับ ขอพระแม่คงคาแม่ธรณีนะครับ เหมือนกันนะครับ หรือองค์เป็นพญานาคีก็ได้นะครับ วันเสาร์นะครับ พญานาคนะครับ นาคีก็ได้นะครับ หรือ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ หรือปางที่เป็น เกี่ยวกับ ให้โชคให้ลาภทางน้ำนะครับ พระแม่อุมานะครับ แม่อุมาแม่ลักขมีนะครับ ขอพรจากท่านนะครับ ท่านจะช่วยให้มีท่านมีโชคมีลาภนะครับ โอเคนะครับ ครบแล้วทุกวันนะครับผม นะครับ ตามท่านถ้าท่าน ถ้าท่านฟังไม่ทันหรือว่า ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็กลับไปย้อนคลิปดูได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน อยู่อย่างไม่ประมาทนะครับ ช่วงในสามเดือนนี้นะครับ ระวังทะเลเพลิง ทะเลบก แล้วก็อุบัติเหตุนะครับต่างๆนะครับ ที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะครับ เกิดขึ้นภายในสามเดือนนี้ครับ ค่อนข้างจะถึงปลายปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกมาได้บอกกล่าวมานะครับ จะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา ว่ากันตาม ว่าตามว่ากันตามที่เห็นนะครับ ตามที่ท่านบอกกล่าวมานะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ผมก็ได้รับสื่อจากท่านมาก็ คือก็จะมาช่วยเหลือนะครับ ทุกทุกคนนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้หมอดูศาสตร์ธรรมเก้าห้า จิตสัมผัสนะครับ เพื่อทำคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาติไปแล้วครับ สวัสดีครับ